สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มื้อนี้ก็เป็นแลงวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะโอ้อันน้องอุ๊แม่ยืมมีดได้ลูกลืมแม่ละขาดมีด ลืมมีด จ้าลืมมีด ว่ามันลืมมีดโอ้มีแต่มีดหน่อยเออมายืมมีดยาว มื้อนี้ยายติ๋วก็จะมาเตรียมผักเด้อจ้ะ ผักกวางตุ้ง คือน้องเล็กเพิ่นให้เฮ็ดไอ้ บุญให้ใส่บาตรให้ พ่อเพิ่นเนาะเอ่อน้องหญิงเล็กค่ะ จ้ะเพิ่นโอนเงินมาให้ ให้เฮ็ดของใส่บาตรใส่หยัง
ต้องมามาช่วย
ว่าพ่อกับให้พ่อให้แม่เพิ่นจ้ะเออมาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อเออแม่ติ๋วก็จะเตรียมไว้อันนี้คือของเตรียมไว้เฮ็ดมื้ออื่นเช้าใส่บาตรเด้อค่ะ จะแม่ติ๋วก็จะต้องเตรียมไว้จ้ะซ่อมซ่อมผักซ่อมหยังล้างไว้เลยมื้ออื่นเช้ามาก็ค่อยได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ จ้ะก็มีซื้อมาก็มีกะหล่ำหัวเป้งๆเลยนะคะ นี่ หัวนี้เจ็ดสิบบาทอ่ะสวัสดีจ้าก่อนลูก
สวัสดีค่ะอยู่กินกัน
น้องพาก็มาช่วย
กินขนม
จ้าแล้วก็มีหน่อไม้
ไม่ได้ช่วยมาดู
<laughs> มาดูมาดู จ้ายายจะเฮ็ดปนนะค่ะเด้อ เออ ยายจะทำปลนจ้าปลน ยายก็จะลวกผักนี่ละจ้าลวกกะหล่ำเด้อค่ะเด้ออ่า เขาก็จะแบ่งไว้เนาะค่ะเนาะ ก็คือจะไม่ทำหมดน้องเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดสองชุดแม่ติ๋วก็จะเฮ็ดตาม ตามไอ้แบบอยู่ในกรุงเทพนี่เพิ่นจะบิณฑบาตไอ้ เพิ่นจะบิณฑบาตไอ้ องค์ อันเทื่อละองค์เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่บิณฑบาตเป็นสิบจ้ะแม่ติ๋วก็จะ เฮ็ด ให้เบิดเลยจ้ะ ปลาทูซื้อมาแล้ว เพิ่นบอกให้ให้เน้นอันนี้ก็ยายติ๋วก็จะซอย ไอ้ซอยแช่น้ำไว้ก่อนจ้ะกะหล่ำนะคะ จ้ะกะหล่ำนี่ก็จะซอยแล้วก็แช่น้ำไว้จ้ะ ให้สะเด็ดน้ำก่อน อืม เฮาก็บ่เฮ็ดชิ้นใหญ่เนาะค่ะเนาะก็ใส่บาตรจ้ะ นี่ ชิ้นเท่านี้นะคะก็จะลวกจ้า แช่น้ำไปเลยจ้าอืม ยายติ๋วก็มีมาวิแวบให้เบิ่งเด้อหญิงเล็กเอ้ยเฮ็ดละอันคือเฮ็ดตอนนี้แล้วก็แม่ติ๋วก็จะได้ลงเลยเด้อค่ะเด้อแล้วก็จะตอนใส่บาตรจ้า จะได้จะเฮ็ดอัดวิดีโออีกตอนใส่บาตรมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะเนาะ จะเป็นข้าวเหนียวค่ะใส่ข้าวเหนียวนะคะนี่จ้ะ ได้เก้าอันจ้ะครึ่ง ได้เก้าจะทำเก้าชุดนะคะจ้ะ ยายติ๋วจะทำเก้าชุด จ้ะ ยายติ๋วจะอ้างพระกฐินด้วยจ้ะเด้อ <laughs> นี่ยายติ๋วก็ซื้อ อันกฐินยายติ๋วก็มานะนี่กำสิบบาทค่ะ นี่แหละค่ะสิบบาทซื้อมายี่สิบบาทจ้า นี่ค่ะ นะคะยี่สิบบาท เดี๋ยวยายติ๋วเอาไว้ล้างที่หลัง ล้างแล้วก็จะให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็จะจัดใส่ถุงนะคะ แล้วก็มีแตงกวาจ้ะแตงกวา แตงกวานี่ยายก็จะจะจะยังบ่ปาดเด้อจ้ะเด้อเออ
วันนี้เอาโทรศัพท์ใหม่มาด้วย
เออ นี่ยายจะตัดแต่ขวดจังซี่แต่ตอนจัดใส่ถุงแล้วเฮาเฮ็ดใส่บาตรให้พระเนาะค่ะเนาะ เฮาจะต้องตัดหัวตัดท้ายเด้อค่ะเด้อเออ แล้วก็ผ่าครึ่งถ้าเอาเป็นลูกพระไม่ฉันนะคะถ้าพระกรรมฐานท่านจะถือค่ะ คือรับจ้ะเราทานหยังเพิ่นรับเบิดจ้ะ แต่เพิ่นจะบ่กินนะคะเออแต่เพิ่นจะบ่ฉันค่ะ ปลาทูคือกันถ้าเราทอดไปเป็นตัวนะคะ เออ ท่านก็ไม่ฉันค่ะท่านรับจ้าการเฮ็ดทานเด้อค่ะเด้อเออแต่ว่าบ้านอื่นจะบ่รู้แต่ว่าบ้านแม่ติ๋วทำจังซั่นจ้ะทอดปลาทูน้ำพริกปลาทูไปนี่จะต้อง หักหางออกหักหัวออกจ้า ค่อยจัดขึ้นใส่ผ้าเข่าพระเพิ่นก็สันจ้ะท่านยังเป็นรูปร่างอยู่หันเพิ่นจะบ่สันเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็เป็นความรู้ไปสนิทอันนี้ยายติ๋วก็จะแซ่จังซี่แล้วมื้ออื่นเช้ามายายติ๋วก็จะตัดตัวนี้ตัวนี้จ้ะมันจะได้เป็นของใหม่แล้วก็จะผ่าครึ่งนะคะ ถ้าหน่วยใดใหญ่ยายติ๋วก็จะผ่าซี่จ้ะอ้าว ก็จะยังบ่ปาดแค่ล่างไว้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าแตงนี่ไม่
มาเดี๋ยวน้องจะ น้องจะช่วยเอาลง
เท้าไม่
ไม่ค่ะไม่ยุ่งกับยายค่ะยายอัดวิดีโอค่ะ
อ้าว หนูอยากกลับไปอยู่กับแม่อีกใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวนะคะยายจะตัดเอาเอาเอาลงเอาโทรศัพท์หนูใกล้น้ำมากเลยหนูเอาโทรศัพท์ไปเก็บก่อนถ้าจะมาช่วยยาย
หนูเอาออกก็ได้
อ่า
หนูเอาออกแล้ว
เด้อ
เอาละ
น้องเล็กเด้อหญิงเล็กจ้า
โอเค
อ้าวนี่อ้าว
แช่ไว้เฉยๆ ทำไมมันเย็นจังอะ
อ่าอันนี้ยายก็จะต้มเป็นหน่วย
ว้าว
จ้ะยายจะล้างก็จะต้มเป็นหน่วยแล้วบัดนี้ยายค่อยจะพาได้จัดน้ำเต้าจ้ะ
อีหยังเนี่ย
จัดให้นะคะน้ำเต้า
อีหยังลูกเบลเลอร์เลย
จ้ะ น้ำเต้าน้ำเต้า
นี่
ยายไอ้ผักพวกนี้ยายจะต้มตอนเช้าเด้อค่ะเด้อ
เยตัดก้นมันออก
อืม
ทำไมสองอันนี้ไม่ตัดอ่ะ
อ่ามันไม่มีดำๆก็ไม่ตัดตัวเนาะอืม
อ๋อ
นี่จ้ะ
เปลือกมันจะอ่อนๆหน่อย
น้ำเต้ามีน้ำเต้าใส่อืม ผัก อันใดที่ว่าแบบโบราณโบราณยายติ๋วก็จะซื้อมาแต่งเป็นชุดให้เลยค่ะ อ่า นี่นะคะ นี่
นี่
แตง
แตงกวา
ยายก็จะ
ทำไมลูกนี้มันจม
ตัดแต่ขวดมันออกก่อนจ้ะแช่
โอเค
แช่ยายติ๋วแช่ไว้นี่คือน้ำเกลือเด้อยายเอาเกลือมาใส่ไว้เบิดละจ้ะ เกลือใส่หน่อยนึง แช่น้ำเกลือแล้วจะไปล้างน้ำดีนะคะ อืม นี่ค่ะ
น้องก็คอยช่วยส่งให้ยาย จะคอยส่งคนไปอาบน้ำ
นี่นะคะ จะมาเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
จะคอยส่งคนไปอาบ
จ้ะ เฮ็ดกับข้าวใส่บาตรมื้ออื่นให้ตากับยายเพิ่นจ้า
นี่
นี่สมมติบักเขือนี่เราก็จะเอาไปเป็นลูกนี่ก็จะบ่ได้จ้ะเราต้องได้ตัดเป็นคำแต่อันนี้ยายติ๋วป่นปลาทูจะใส่บักเขือนำเด้อจ้ะ ปลาทูยายติ๋วซื้อมาแล้วสองเข่งนะคะจ้ะ
อุ้ย ไม่ตัด
นี่จ้ะ ยายจะเตรียมไว้บักเขือนี่ก็จะต้มมื้ออื่นจ้า เออต้มต้มใส่ป่นมื้ออื่นแต่เราก็เตรียมไว้ทำความสะอาดไว้ตื่นขึ้นมาคือทำเลยค่ะ อืมทำเลยนะคะจ้ะ แล้วก็ยายติ๋วก็จะใส่บักเขือดิบน้ำจ้าเป็นกินไปกินกับแกล้มเนาะค่ะเนาะ
ดีใจ
อืม เฮ็ด
อันนี้อะไรอ่ะ
ไป อืม เฮ็ดแต่เบิดทุกอย่างนี่ยายติ๋วนี่ อันนี้ก็เตรียมไว้แล้วจ้ะค่ะนี่ ที่จะทำป่นจ้า หอมสามไม้กระเทียมสองไม้จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวบักพริกยายติ๋วกับขัวอีกต่างหากนะคะเด้อยายติ๋วขอนั่งจังซี่เด้อยายติ๋วก็นั่งบ่งามปานใดเด้จ้ะอืม
เอาไปใส่ โอเค เอาทำไมไม่เอามา
อ่ะ
โอเคเอาสองลูกเลยโอ้ยเย็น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 จนรีบแช่
อ่า มะเขือก็ซื้อมาโลนึงนะคะ
ต้องดันลงไปไม่งั้นมันแช่น้ำไม่ถูก
แต่ว่าไม่ได้ว่ามาใส่ป่นทั้งโลเด้อค่ะเด้อยายจะใส่ป่นประมาณสี่ห้าหน่วยเพราะมันนัวจ้ะถ้าไม่ใส่มันไม่อร่อย
ยี่ติ๋ว ยี่ติ๋วพอก่อนได้ไหมมันไม่มีที่แล้ว
เออก็ใส่นั่นแหละก็ใส่ลงไปเลยลูกอ่า นี่เด้อค่ะเด้อ จะตัดหัวไว้อย่างนี้เลยค่ะ อืม อ่า
โอ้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  เกือบหล่น
จ้ะ แล้วยายก็จะซ้อมผักจ้า
หนูก็นั่งเหมือนยาย
เตรียมนะคะ
โอ้
ป่นปลาทูไปใส่บาตรจ้า
ลงไป ใส่ลงไปรวมๆกันนะ
ให้น้องเล็กเนาะค่ะเนาะเพิ่น ไอ อาจจะบ่มีเวลาก็มาเลยเดี๋ยวพี่ใหญ่เฮ็ดให้จ้า น้องเล็กจ้า อืม
ถ้าเรายื่นมือมาไว้รอตอนยายวาง
ทำแล้วก็ได้บุญไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
จ้า อืม
เอายายไม่เห็นมือหนูเหรอยายโยนตรงใส่
ยายลืม น้องพาวก็มาเฮ็ดซอยเด้อ
นี่
บอกยายแก้วน้องหนูน้องพาวก็ช่วยนะคะยายแก้ว
น้องพอก็ช่วยค่ะ
<laughs> อ่า
ตาเอ่ยเอ่ยซี
อ่า จ้าอ่า
โอ้ยมันแน่นเกิน
นี่เอาใส่นี่เลย อ่า
นี่เต็มกะละมังเลยค่ะทุกคน
ขยะ เก็บไปด้วยจ้ะ
เต็มกะละมังเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวอันนี้ก็ยายติ๋วก็จะเอาไว้ ใส่ จ้ะ นี่
เต็มกะละมัง
หน่อไม้จ้ะ
อูหน่อไม้
นี่ อ่อนๆจ้ะเดี๋ยวจัดใส่ถุงเอ้จัดใส่ถุงไอ้นั่นยายติ๋วก็จะไปต้มต้มไว้ตอนแลงแล้วก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำเพราะว่าไอ้หน่อไม้นี่ต้มไว้ได้จ้ะต้มไว้ได้นะคะจ้ะ
ดันมันลงไปให้มันแช่ทั่วถึงกัน
ใช่นี่ค่ะ
เนี่ยบางอันมันเป็นเนินอ่ะ
ซ้อมไว้เด้อค่ะเด้อเตรียมไว้ใส่บาตรมื้ออื่นจ้า
บางอันมันเป็นเนินดันบางอันขึ้นมา
ทำบุญให้คุณตาคุณยายนะคะ
จมลงไป
จ้ะ
เอานี้มาปิดลงไปแล้วก็เอาพวกนี้มาปิด
มานะคะมาทำด้วยกันค่ะอืม
มาปิด
ยายติ๋วก็เดินเหินบ่ค่อยสะดวกสบายยายติ๋วก็เฮ็ดไปวัดเฮ็ดจั่งได้นั่งทำจั่งซี้เฮ็ดได้จ้ะเออเพราะว่าแม่บ้านยายติ๋วกับบ้านยายติ๋วก็ไปวัดอยู่แล้วไปเพลไปจังหันไปนั่นอยู่แล้วจ้ะ
ไปหมา หนูลุกไปก่อน หนูจะมาเปลี่ยนฝั่งบ้าง
โอ้สิบกว่านาทีแล้วจ้ะอายายติ๋วก็จะมาไอ้ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะยายติ๋วก็จะเฮ็ดต่อค่ะอันนี้คือยายติ๋วมาบอกว่าถ้าน้องเพิ่นอยู่กับเด้อน้องเล็กเด้อยายติ๋วซื้อเครื่องมาเตรียมเฮ็ดให้แล้วเด้อค่ะเด้อพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะที่ใส่บาตรนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ที่เขามาชมนะเด้อค่ะเด้อได้บุญทอกันเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณค่ะ